จังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ นำตู้เสียงกลางเป็น สิบสอง นิ้ว แหลม ห้าหนึ่งศูนย์ สองไดมานำเสนอครับ แล้วก็เบสเป็น เทอร์โบ เจ็ดหก ครับ ดอก สิบแปด นิ้วครับ รับชมได้เลยครับ
ที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเธอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่หนึ่งของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็น รับชนูลจุดยางแนมคนีรัวซี มันเคยบ้านនៅស្រុក នៅតែបឹងដឆ្ងាយស្រឆ្ងាយស្រែ គិតដល់អងតែយំគិតដល់មេ ធ្វើការឆ្ងាយស្រកឆ្ងាយស្រែ អូមេ
ป๋ายังหัวไม่ได้ป๋า แม่ครับ
A shining star to light my heart on fire. I want you shot in the dark now, reloaded. You're taking what is mine, but it's alright, feeling alive. Colors of the rainbow.
ถูกต้องโอ้ขอบคุณมากนะครับผมกับ